ง่ายๆคือ เป็นหินเอาไว้อัพขั้นในภูตวิญญาณ
ภูตวิญญาณ
อันดับใหม่เลย ใช่ขั้นแรกคือต้องกดเข้าไปดูภูตวิญญาณก่อน ภูตวิญญาณกดเข้ายังไงกดเข้าที่อัปเกรดแล้วก็พลังทางจิตวิญญาณ อ่า
อัปเกรดนะคะทุกคนพลังทางจิตวิญญาณนะคะทุกคนอ่ะโอเคค่ะ
อ่าพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีหน้าภาพรวมเนาะว่าเรามีจิตวิญญาณอะไรบ้าง
ฮ่าฮ่า
โอเค สำหรับหน้าต่างแรกหน้าต่างเปลี่ยนวิญญาณคือการหาจิตวิญญาณมาใส่มาใส่ว่าไป
อืม
โอเคต่อไปการเจียระไนเนี่ยแหละคือการใช้อัพใช้หินจิตปลูกเสกเมื่อกี้มาอัพ
มันล็อกอยู่อ่ะ
อ่ามันล็อกอยู่แสดงว่าภาพรวมจิตวิญญาณยังปลดจงปลดล็อกไม่ครบ ต้องมีสีม่วงก่อนนะมีสีม่วงหรือยังหน้าภาพรวม
ไป เออ อ่าภาพรวมภาพรวม ภาพรวมยังไม่ได้ใส่สักสล็อตเลย
อ่าต้องใส่สักต้องใส่ก่อนนะเพราะว่าถ้าไม่ใส่มันจะไม่สามารถปลดล็อกได้
เลือกฝัง อืม เลือกฝัง เลือกฝังไปฮวาหลิง ไปฮวาหลิงแล้วมันจะมีสามอันสีฟ้าสีม่วงสีทอง
อ่าใช่
อ่ะ สีเฉินอาหนวนยิ่งฮัวทำยังไงคะ มันต่างกันไงเนี่ย
อ่าใช้เหมือนกันเลย
เอาสีอะไรเดีย
อ่า มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเริ่มจากสีเขียว
สีเขียว
สีเขียวคือ ได้สีเขียวคืออันดับแรก ใส่ตามที่มีอ่ะมีเท่าไหนใส่เท่านั้นมาก่อน
มีสี่สิบสองอันเอาหมดเลยเหรอ
แต่สีม่วง หืม
อ่ะ
อ๋อหมายถึงเปลี่ยนวิญญาณใช่ไหม
ใช่ใช่เปลี่ยนวิญญาณ
โอเคหน้าเปลี่ยนวิญญาณยังไม่ได้มีซักสล็อตเนาะโอเค
อือหือ
มีสีฟ้ากี่อันนะ
สี่สิบสองค่ะ
สีม่วงล่ะ
สีม่วงยี่สิบ
สีม่วงมียี่สิบโอเคงั้น เอ่อสี่ชิ้นกดสีม่วงมาหนึ่งอัน
สี่ชิ้นเกิดสีม่วงหนึ่งอันอุ๊ยหนึ่งอันค่ะ
อ่า ต่อไปอาหนวนสีม่วงหนึ่งอัน
อาหนวนสีม่วงหนึ่งอันค่ะ
อ่าแล้วก็ยิงหัวสีม่วงหนึ่งอัน
ยิงหัวสีม่วงหนึ่งอันค่ะ
โอเค ต่อไปภูเขาและทะเลนะ
ภูเขาและทะเลภูเขาและทะเลด้านขวานะคะทุกคนนี่อ่ะค่ะ
ทางขวา ต่อไป ล้านหยี่สีม่วงอีกหนึ่งอัน
และมีสีม่วงหนึ่งอัน เหลือสี่อันแล้ว
อ่ามันจะเหลืออีกอันหนึ่งเนาะคือ
จ้ะค่ะ
คือตีเอียงเนาะอันสุดท้ายโอเคสีม่วงไปเลย
ตีเหยียงสีม่วงหนึ่งอัน ค่ะเรียบร้อย
อ่า ทีนี้ก็กดสีฟ้าให้อันสุดท้ายไปชงหมิงไป
ชงหมิงมาสอุ้ย
อ่าโอเคกลับมาหน้าภาพรวมกลับมาใส่ก่อนเพื่อปลดล็อก
หนึ่งอันค่ะ ภาพรวม ภาพรวมก็ยัดไปเลยเหรอคะ
เดี๋ยว ยัดไปเลยใช่เดี๋ยวขั้นตอนการอัพเดี๋ยว ว่ากันอีกทีว่าเอ๊ะ ว่ามีสีเขียวแล้วจะหาสีฟ้ายังไงเดี๋ยวว่ากันโอเค
ก็ไล่ทีละอันเนาะฮาเฉินสีฟ้ายัดนี่แน่ อาหนวน ยัดนี่แน่
มีสีฟ้ายัดสีฟ้ามีสีม่วงยัดสีม่วงมีสีทองยัดสีทอง
นี่แน่
แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีเขียวกับฟ้าส่วนใหญ่ แล้วก็สีม่วงอาจจะ drop ยากนิดนึง
นี่แน่ โอเคค่ะอ่าภาพรวมยัดแถวบนหมดละหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามซ้ายขวา
โอเคมันปลดล็อกหรือยังหน้าเจรไน
ยังไม่ปลดล็อกเลยอ่ะ
อ่ายังไม่ปลดล็อกแสดงว่าต้องมีต้องแสดงว่าต้องใส่สีม่วงมากแสดงว่ายังไม่มีสีม่วงโอเค
อ่า
กลับมาหน้า อ่า หลักการมันเป็นแบบนี้ต้องทำยังไงก็ มามาหน้าหน้าเปลี่ยนวิญญาณ
เปลี่ยนวิญญาณ
อ่าเราจะเหลือแต่สีฟ้าเนาะ
ค่ะ
โอเค สีฟ้า เวลาเรากดผสมมันจะใช้ห้าอัน
อือหือ
ห้าอันมันจะ drop ทั้งทั่วไปเนี่ยที่มันมีทั่วไปฟ้าม่วง มันจะ drop มาก็คือถ้าเรามีครบสี่อัน
อืม
นี่มีครบสี่อันในหน้าต่างรวมเราสามารถรวมอัปเกรดเพิ่มดาวได้ เอามาดูหน้ารวมสิดูหน้ารวม
อืม หน้ารวมหน้ารวม
ดาวคือสีเขียวสามดาวคือสีม่วง สีฟ้าผิดและสี่ดาวคือสีม่วง
อ๋อสองดาว
โดย จะรวมได้ก็ต่อเมื่อใช้ เพศเดียวกันรวมกัน
อ๋อ
อืม ทีนี้ เราเป็นสีฟ้าหมดเลยเนาะมีนกอันสุดท้ายใช่ไหมที่เป็นสีเขียวถ้าจะไม่ผิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเราจะเริ่มจาก นกก่อนเพราะว่านก สีเขียวเนาะ
ค่ะ
ก็มาภูเขาและทะเลมาหน้าเปลี่ยนวิญญาณ
เปลี่ยนวิญญาณ
แล้วก็จะรวมนกเนี่ย ผสมนกมาอีกสามอัน
สามสามอัน
ถ้าได้สีฟ้าก็ได้ก็ได้สีฟ้าเลยก็ดีไป
ฮึบ ได้นกฟ้าตัวหนึ่ง
นกฟ้าตัวหนึ่งใส่แทนเลย
ใส่แทนเลยไปที่หน้ารวมวิญญาณ
อ่ะทีนี้มันก็จะเป็นสีฟ้าหมด
เอานกสีฟ้าใส่แทนแทนที่ด้วยสีฟ้า
อ่าพลังมันก็จะขึ้นละ
ยึบ แอะโอ้โห
ซี พี แล้วก็จะขึ้นอ่า
อะไรไงอีกค่ะ
โอเค
เจรนายยังไม่ขึ้น
พอนั่นเสร็จปุ๊บ รหัสไหนเนี่ยที่ทำ ขึ้นแล้วนี่สามห้าสามหกแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นค่ะ
โอเค อ่าหลักการเป็นแบบนี้ พอเราใส่ครบทุกอันปุ๊บเราก็จะมาโฟกัสหน้ารวม
หน้ารวม
ถ้าเราอยากรวมให้มันอัพขั้นเรื่องขึ้นเราก็ต้องตอนนี้มีสีฟ้าเนาะเราก็ต้องเอาสีฟ้ารวมรวมรวมไปเรื่อยๆเหมือนจะได้สีม่วง
อ๋อ
หลักการเป็นแบบนี้
อ๋อ
มันมันจะคล้ายๆ option อะที่เราต้องหาอันที่ดีกว่ามาใส่
อ๋อ
อ่า ใช่แต่มันคือหลักการรวมก็คือเราต้องใช้ประเภทเดียวกันที่เป็นสีฟ้าเหมือนกัน
อ่าฮะ
มารวมถึงจะได้สีม่วงมาหนึ่งอัน
โอเค
แต่เป็นสีม่วงไหมมันก็สุ่มอีกนะ
อ่าฮะ
อาจจะเป็นสีฟ้าแต่ op ข้างในเป็นสีม่วงก็ได้
อืม
option ข้างใน
ค่ะ
ใช่ อย่างของอันที่นี่ใส่ก็เป็น สีม่วงแต่มี option ทองด้วยแบบนี้
อ๋อ
อืม พอได้ปลดทอนถ้าจำไม่ผิดได้สีม่วงสามอันหรือสองอันนี่แหละมันจะปลดล็อกหน้าเจียระไน
อืมต้องทำให้เป็นสีม่วง
พอปลดล็อกหน้าเจียระไนปุ๊บ
ค่ะ
ใช่ไอจิตปลูกเสกที่ได้มาเนี่ยก็ จะเอาไว้อัพเอาไว้อัพขั้นเหมือนอัพไอ้นี่เลยเหมือนอัพเอ่ออะไรนะ อืมขอนึกก่อน อัพขั้นเหมือนเสริมพลังอาวุธเลยที่เป็นเวลเป็นเวล
อ่าฮะอ่าฮะ
หรือไม่ก็อ่า อะไรนะ ไอ แดนอสูรอ่ะ อ่ะอ่ะเหมือนแดนอสูร
อืม อืม
อัพขั้น ใช่ใช่ใช่อัพแบบนั้นเลย
แล้ว
แต่ต้องปลดล็อกเจียหน้าเจียระไนก่อนนะ
ค่ะ อ๋อ แล้วที่เป็นรวมกับ skill คืออะไรคะ
อ่ะอันเป็นหน้ารวมใช่ไหมหน้ารวมลองกดดู
ค่ะ กดแล้วว่าง
ถ้าเรามีอันเดียวกัน ถ้าสมมติว่าเรามีหน้าอันเดียวอ่ะลองกดเข้าไปในสองดาวแล้วกดในตัวกลมๆอ่ะเราจะไม่มีสีเขียวใช่ไหมล่ะเพราะไม่มี
สองดาว กลมๆ มีมีสีเขียว
อ่ะสีเขียว คือการรวมสีเขียวสี่อันจะมีโอกาสได้สีฟ้า
อ๋อ
แต่โอกาสนะ อืม
ค่ะ อ๋อ
แต่ option อะมันเป็นสีฟ้าแน่นอนแต่จะได้หินเป็นสีฟ้าไหมอีกเรื่องหนึ่ง สามดาวเหมือนกันเอาสีฟ้าสี่อันมารวม มีโอกาสเป็นหินสีม่วงแต่เป็นสีม่วงไหมไม่รู้แต่ option สีม่วงแน่นอน
อื
ประมาณนี้
ม อ๋อ
คือถ้าอยากได้สีม่วง ใช่อยากได้สีฟ้าก็ต้องรวมเขียวสี่อัน
อืม
อยากได้สีม่วงก็ต้องรวมฟ้าสี่อัน อยากได้สีทองก็ต้องรวมม่วงสี่อันซึ่งตอนนี้สีทองน่าจะไม่ค่อยมีกัน อืมน่าจะมีน้อยส่วนใหญ่ต้องเติมแหละสีทองเพราะว่ามันต้องใช้หินทองเนาะ
อืม
อืมอันสุดท้ายต้องเติม
โอเค
อ่ะประมาณนี้ค่อยๆทำไป
แล้ว แล้ว skill อะค่ะ
อ่าส่วนหน้า skill หน้า skill ตอนนี้ หลายๆคนยังไม่มีเพราะว่า ผลึกมฤตยูลองกดมาดูหน้า skill เนี่ยมันจะใช้ผลึกมฤตยูหนึ่งอันเนาะซึ่งตอนนี้ผลึกมฤตยู
อือฮึ โอ้
ผลึกอะมันยังไม่มีขาย
ก็ว่าอยู่เมื่อกี้คุยตั้งนานไม่มีเออไม่มีใครโต้ตอบอ๋อ
ลืมเปิดไมค์
<laughs> ลืมเปิดไมค์
อ่ะเดี๋ยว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 เอาอีกนิดเดียว
อ่ะ
โอเค
ผลึกมาจะอยู่
ต่อเลย
อึ๊บ
อ่ะต่อไปหน้าผลึกมฤตยูเนาะหน้า skill เนาะผลึกมฤตผลึกมฤตยูอ่ะ ยังไม่สามารถหาได้ซึ่งในหน้า skill อ่ะส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีใครได้อัพเพราะว่า
โอเค
มันยังหาไม่ได้ในตอนนี้
โอเค
ตอนนี้ไปโฟกัสหน้าภาพรวมให้เป็นขั้นให้มากที่สุดก่อน
โอเค
เท่าที่ทำได้เลย
ครับ เข้าใจแล้วครับ
โอเคพอเข้า
ประมาณนี้
สุดยอด
เอ่อ ส่วนไอ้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 นี่ไอ้เนี่ยไอ้นี่มันคือยังไงหมายถึงว่าไอ้ฉงหมิงอ่ะหมายว่า
ชงหมิง
ในฉงหมิงมันก็จะมีเรียกว่าติดเขียวอ่ะ ที่มันมีเขียวติดเขียวคำว่าติดอ่ะหลังคำว่าติดอ่ะ
อืม
มันมีเขียวเขียวฟ้าเขียวฟ้าฟ้าอะไรเงี้ยมันต่างกันยังไง
ชงหมิงเหรอ
สมมติสมมติสมมติฉันทำฉันฉันหลอมไอ้ชงหมิงเขียวมาเยอะเลยแล้วมันแบบว่าไอ้ชิ้นส่วนที่จะเอาไปรวมอ่ะ
อืม
มันคือโอกาสติดเขียว ใช่ไหมฮะ
อ่ามัน
มันคืออัตราโอกาสติดตามสีใช่ไหม
มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าสูตรว่าเราเอาสีเขียวเนาะถ้าสีเขียวสี่อันมันต้องรวมสี่อันเนาะสีเขียวสี่อันมันจะมีโอกาสเป็นสีฟ้าคือสามดาว อืม
อ่า
มีโอกาสนะไม่ใช่ว่าเป็นเลยมีโอกาสว่าเป็น
ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งฉันว่ารู้สึกว่าไอ้คำว่าติดตรงนี้มันหมายถึงว่าไปเป็นตัวเพิ่มอกเพิ่มอกมันเป็นโอกาสหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่มันเป็นโอกาสแต่ option อะคือต่อให้รวมมาสี่อันอะ option เราได้สีฟ้าแน่ๆแต่จะได้เป็นสามดาวไหมอันนี้เป็นโอกาสนะ อืมจะได้ up up ดาวไหมใช่เป็นโอกาส
อ๋อ
อืมแต่ไอ option อะสีฟ้าน่ะได้แน่นอน
มันจะเป็นเขียวล้วนเหรอครับเนี่ย
ว้าวสนุกจังเว้ย
แล้ว ใช่ประมาณนี้สำหรับของตัวนี้นี่มี
เออฟ้าแน่นอนจริงด้วยได้สองดาวอ่ะ ชงมิงสองดาว
ใช่ เห็นไหมมันเป็นฟ้าแน่นอนแต่มันจะได้กี่ดาวนั่นแหละ มันได้กี่ดาวอันนี้คือโอกาสแต่มันได้ option สีฟ้าแน่
เอ่อ รู้สึกว่ามันสามารถสร้างเขาเรียกว่าไงมันมันมันจะได้ดาวดาวตามนั้นเลยคือยังไงก็ได้สองดาวเว้ยแล้วถ้าเราอยากได้สามดาวคือเราต้องเอาเราทำเป็นจากสามดาวเอ้ยจากดาวเดียวเป็นสองดาวอ่ะเราต้องเอาไอ้สองดาวมาไปอัพเป็นสามดาวเอา
อืม
ๆอ๋อ
ใช่
อืมคือการเพิ่มดาวใช่ใช่ใช่
ถูกต้องถูกต้อง ไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตัวรวมเนี่ยคือการเพิ่มดาว
สำหรับนี่นี่มี สีม่วง ห้าอันแล้วเหลือสีม่วงอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้
ไปเอามาจากไหนวะมันเอามาจากไหนถามจริง
อ่าอืมรู้สึกเป็นความลับนะเนี่ย
ร้านกิว อุตส่าห์เป็นความลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
<laughs> อันอันนี้หมดแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวปิดคลิป
โอเค
<laughs> อุตส่าห์เป็นความลับ
อ่าปิดคลิปได้เลย
โอเคนะคะ
ต่อไปอันนี้ต่อไปเป็นความลับละเป็นความลับนางฟ้า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว จะนับหนึ่งสองสามแล้วนะขอปิดคลิปกัน ค่ะทุกคนโชคดีเย่